ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม และการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a Card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือกสามกองนะครับ กองที่หนึ่งสีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่สองสีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่สามสีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครคิดถึงคุณแทบจะตลอดเวลา อืม ประมาณนั้นเลยนะครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับ กับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card เพื่อความบันเทิงวันนี้นะ ใครคิดถึงคุณแทบจะตลอดเวลา คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ หกถ้วย Six of Cups โอ้โห มีแววจะเป็นคนกันเอง ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles เขายกย่องคุณมากเลย หรือไม่คุณก็มีสถานะทางสังคมสูงกว่าเขาเป็นไปได้ทั้งนั้น ห้าไม้เท้า Five of Wands ห้าไม้เท้าหรือห้าคทาได้นะครับ ความหมายเดียวกัน มีผู้คนมากมายที่อยากเข้าหาเขาก็อยากเข้าหาคุณได้ ทั้งคุณและเขามีแนวโน้มจะมีเสน่ห์กันทั้งคู่ แล้วก็ เก้าถ้วย Nine of Cups เขายังไม่ค่อยจะ อยากจะลงเอยกับใคร หรือยังอยากมีชีวิตอิสระอยู่ หรือจะเรียกว่าตัวเลือกเยอะก็ได้ บางคนอาจจะมีความเจ้าชู้นิดๆ แต่ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร เขามีสิทธิ์เลือก คุณก็มีสิทธิ์เลือก แล้วก็ สองดาบ Two of Swords จริงๆด้วย ยังมีการตัดสินใจไม่ได้ หรือยังไม่ตัดสินใจ เพราะไม่รู้จะรีบตัดสินใจไปทำอะไรนะ เด็กดาบ เด็กถือดาบ Page of Swords ต่างคนต่างมีการป้องกันตัวที่ดี เรียกว่ามีกำแพงทั้งคู่ ฝั่งเขาก็มี ฝั่งคุณก็มี แล้วจะยังไงต่อไป แปดถ้วย Eight of Cups ความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ได้คืบหน้าเร็วดังใจสักเท่าไหร่ อืม The Hangman หากต้องการมีความสัมพันธ์กับคนคนนี้เป็นไปได้ว่าจะต้องใช้เวลายาวนานมีความยืดเยื้อเกิดขึ้นหรือทายอีกอย่างว่าเขามองคุณมานานแล้ว และยังไม่เกิดอะไรขึ้นประมาณนี้นะคุณกองที่หนึ่งมาขยายความกัน ใครคิดถึงคุณแทบจะตลอดเวลาทายจากใบแรกชัดๆมาเลยว่าเป็นคนกันเองในแวดวงสังคมเดียวกัน มีโอกาสโดดเด่นที่จะเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนสนิทมิตรสหาย connection ใครๆก็แล้วแต่ที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณ การงานก็โดดเด่นนะครับ การติดต่อธุระก็โดดเด่น อะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังทำเป็นกิจวัตรอยู่ตอนเนี้ยนะ ทำให้เจอคนคนนี้ เขาคนนี้หรือเธอคนนี้มีโอกาสที่จะคิดถึงคุณตลอดเวลาทำไมต้องคิดถึงคุณตลอดเวลาก็เพราะว่าเขาหรือเธอตกหลุมเสน่ห์เข้าคุณเข้าให้แล้วนะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในสายตาเขามากๆเขายกย่องคุณมากเทิดทูนคุณมากไม่ว่าตัวจริงคุณจะมีสถานะทางสังคมดีกว่าเขารูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์อะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่คุณจะแย้งว่าเอ้ยฉันก็ปกติดีเป็นคนปานกลางไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนั่นแปลว่าในสายตาเขาเขาชื่นชมไทป์แบบคุณชื่นชมสเปคแบบคุณเป็นพิเศษอ่าทำให้คุณดูโดดเด่นในสายตาเขาได้ประมาณนี้ได้เลย ในสายตาเขาเขามองว่าการจะเข้าหาคุณเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนักคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มีคนแวดล้อมเยอะในทางกลับกันฝั่งเขาก็มีคนแวดล้อมเยอะเช่นเดียวกันประมาณว่าถ้าเกิดคุณสองคนจะเข้ามาคุยกันหรือมาจะมีการติดต่อกันเนี่ยมันจะไม่ราบรื่นง่ายดายเพราะจะมีคนรู้จักจะเจอคนรู้จักแวดล้อมเต็มไปหมดหากจะไปไหนมาไหนด้วยกันก็จะเจอคนรู้จักเรื่อยๆแบบนี้ลองนึกภาพตามดูว่าถ้าวันใดวันหนึ่งคุณกับเขาไปไหนต่อไหนกันตามลำพังแล้วเดี๋ยวก็เจอคนรู้จักเดี๋ยวก็เจอคนรู้จักเดี๋ยวคนนั้นก็เข้ามาทักคนนี้ก็เข้ามาทักอะไรแบบนี้เรียกว่าเป็นคนที่ใครๆก็รู้จักใครๆก็จำได้แบบนี้เป็นที่ต้องการของสังคมเลยนะทั้งสองฝั่งเลย ดูแล้วทั้งฝั่งเขาฝั่งคุณมันสมน้ำสมเนื้อพลังงานกองนี้ต่างคนต่างมีตัวเลือกมากมายมีคนรู้จักมากมายดังกล่าวทำให้ทั้งคุณและเขาไม่ได้คิดจะลงเอยเรื่องความสัมพันธ์กับใครง่ายๆหรือแม้แต่กระทั่งตอนนี้คุณคิดถึงเขาเขาคิดถึงคุณแต่ก็ยังไม่ตัดสินใจที่จะปักใจคบหาหรือลงเอยกันอะไรแบบไหนเรียกว่าจะยังปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปตามที่ควรจะเป็นก่อนประมาณนี้ลองนึกภาพตามดูดีๆนะครับ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณแทบจะตลอดเวลาเพราะว่าเหตุผลดังกล่าวที่ว่าการเข้าหาคุณไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วเอาจริงๆตัวเขาเองก็มีลักษณะความคิดนิสัยใจคอคล้ายๆคุณเลยเหมือนตัวคุณในกระจกเงาเป็นภาพสะท้อนของคุณเพราะฉะนั้นคนที่มีลักษณะนิสัยใจคอคล้ายๆกันมีความอินดี้พอสมควรค่อนข้างอินดี้เหมือนๆกันเนี่ยมาเจอกันเนี่ยมันก็เจอกันยากเข้าหากันยากเข้าถึงกันยากแต่ลึกๆในใจยังมีความคิดถึงกันอยู่จะด้วยความเสน่หาบางอย่างความประทับใจบางอย่างก็มิอาจหักห้ามใจได้ที่จะต้องทำให้คิดถึงกันอยู่แทบจะตลอดเวลา คำว่าแทบจะตลอดเวลามันไม่ได้โอเวอร์เกินจริงคนเราบางทีมีธุระเยอะแยะมากมายแต่พอว่างปุ๊บจะต้องคิดถึงใครคนหนึ่งคุณน่าจะเคยเป็นนะเออเวลาเราไปชอบใครเราปิ๊งใครแบบเนี้ยเราทำงานทำการกินเที่ยวพักผ่อนอยู่บ้านหรือไปไหนมาไหนก็แล้วแต่แต่พอว่างปุ๊บเราจะคิดถึงคนคนนั้นขึ้นมาทันทีคนคนนี้เขาคิดถึงคุณลักษณะนี้เลยนะคิดถึงคุณแทบจะตลอดเวลาที่เขาว่าง และก็เป็นสิ่งที่คุณกับเขามีความเหมือนกันอีกอย่างคือ เป็นคนมีโลกส่วนตัวทั้งคู่ เป็นคนที่มีกำแพงพอๆกันทั้งคู่ แล้วมันจะเจอกันยังไง มันจะรักกันได้ไหม มันจะคบกันได้ไหมแบบนี้ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ทำนายให้จากพลังงานหน้าไพ่ตรงๆตามไพ่ทาโร่สากลเลยว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณและเขามันไม่ได้โดดเด่นขนาดที่จะเป็นคนรักกันได้โดยเร็วไวนะ แต่สามารถเข้าหากันได้ทีละนิดทีละหน่อย แล้วก็เรียกว่าค่อยๆดูนิสัยใจคอกันไป และถ้าต่างคนต่างมีอดีตต่างคนต่างยัง move on อดีตไม่ได้ ก็ต้องใช้เวลาเป็นตัวช่วยให้ move on อดีตให้เรียบร้อย แล้วก็ค่อยมาเข้าหากัน ค่อยมาปรับจูนเข้าหากันแบบนี้ได้ ความสัมพันธ์ของคุณและเขานะ ในเบื้องต้นเท่าที่เห็นคือจะมีการเกี่ยวข้องกันไปอีกนานพอสมควร จะเรียกว่านานแสนนานก็ว่าได้ เพราะว่าดูแล้วเป็นปีอ่ะใบนี้มาเป็นปีนะ ไม่ว่าคุณจะมีการเกี่ยวข้องทางการงานเอออยู่พักอาศัยที่ใกล้ๆกัน มีเพื่อนร่วมกันร่วมแก๊งเดียวกันอะไรแบบนี้ เรียกว่าคุณกับเขาจะไม่ได้ห่างหายกันไปจากกันง่ายๆ เพียงแต่มันจะมีเส้นบางๆ คั่นขวางไอความรู้สึกอยู่นิดหน่อยทำให้ต้องมองมองกันไปมองกันมา แล้วก็คอยคิดถึงกัน โดยที่ยังไม่เกิดการลงมือทำอะไรในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาเป็นคู่รักได้ไหมยังไม่ฟันธงให้ เพราะว่าไม่มีพลังงานคู่รักเลย แต่ถ้าถามว่าจะเป็นมิตรที่ดีไหมเป็นเพื่อนที่ดีไหมบอกเลยว่าเป็นเพื่อนที่ดีได้มากๆ จะเป็นคนที่ดีซึ่งกันและกันไปในชีวิตนะครับ ประมาณนี้คุณกองที่หนึ่งคนลักษณะดังกล่าวโดดเด่นมากนะ ย้ำเลยนะ คนรู้จักคนกันเองคนใกล้ชิดมิตรสหายแบบนี้ที่เกี่ยวข้องกันประจำวันแบบนี้ คนไหนดีกับคุณเป็นพิเศษลองไปสังเกตดู คนไหนมีท่าทีประหม่าเวลาเจอคุณลองสังเกตดูได้ คนเรามักจะเก็บอาการไม่อยู่เวลาเจอคนที่ชอบ คนลักษณะดังกล่าวเขาจะคิดถึงคุณแทบจะตลอดเวลาเลยนะครับ ประมาณนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card ไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงวันนี้นะครับ ในหัวข้อที่ว่าใครคิดถึงคุณแทบจะตลอดเวลาหัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคย มันเป็นไปได้เหรอคิดถึงแทบจะตลอดเวลาเป็นไปได้เป็นไปแล้วมาดูกัน คุณกองที่สองคุณได้ไพ่ อัศวินดาบ Knight of Swords โอ้โห จู่โจมเร็วรุกแรงคนนี้คนที่มาจีบคุณชัดๆเลย ใช่เขาหรือไม่เดี๋ยวมาขยายความกันสี่ถ้วย Four of Cups คุณไม่ค่อยชอบเขาอ่ะแต่ก็แอบสนใจบ้าง The Hermit คุณอยากอยู่สงบสงบมากกว่าตอนนี้อืมเจ็ดถ้วย ผมว่าคุณมีตัวเลือกเยอะนะ มีคนจีบคุณเยอะหรือเปล่า ชัดๆเลย The High Priestess ราชินีพระจันทร์ผู้ทรงเสน่ห์ คุณมีเสน่ห์มากๆเลย คนส่วนใหญ่ชอบคุณและเขาก็ชอบคุณ เจ็ดดาบ Seven of Swords ตอนนี้คุณมีปัญหาชีวิตใดๆหรือเปล่า บางทีคุณอาจจะอยากหนีสังคมไปไกลๆไปปลีกวิเวกอ่ะ คุณเครียดหรือเปล่าตอนนี้เออ แล้วก็ The Moon อารมณ์สวิงอารมณ์แปรปรวนจริงด้วย ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ มันไม่ไม่มีอะไรเสียหาย แต่ว่าช่วงนี้คุณอาจจะเครียดสักหน่อยแล้วก็แปดไม้เท้า Eight of Wands โอเคผมเห็นละ คุณอยากก้าวหน้ากว่านี้แต่มันยังไม่ได้อย่างใจชัดเจนเลย อ่าคุณกองที่สองนะ คุณอยากก้าวหน้ากว่านี้ แต่คุณยังไม่ได้ดั่งใจ คุณเลยอยากจะอยู่เงียบๆคนเดียว แล้วตอนนี้ก็ดันมีคนนี้เข้ามา คนที่เข้ามาจีบคุณแบบรุกเร็วรุกแรง มาแบบโจ่งแจ้งมาแบบอือหือจีบได้ไหมขอจีบกันตรงๆแบบนี้ ผมอันนี้ผมอ่านตามหน้าไพ่เลยนะครับ ไม่ว่าชีวิตจริงคุณจะมีคนลักษณะนี้ดังกล่าว หรือไม่ก็แล้วแต่ขอให้ฟังเป็นแนวทางไว้ ถ้ามีถ้าตรงรับไว้เป็นแนวทาง ถ้าไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้ หรือจะฟังเพลินๆไปก็ได้เช่นกันไม่ต้องซีเรียสตอนนี้เราดูไพ่กันเพื่อความบันเทิงนะครับผมย้ำเสมอนะ ตรงรับไว้นะ มีคนมาจีบคุณแน่นอน อย่างน้อยหนึ่งคนที่มาเร็วมาแรงจีบตรง ตรงเปรี้ยงตรงประเด็นเลยเออ แล้วก็คุณดูมีทีท่าจะไม่ค่อยชอบเขาซะด้วย เหมือนกับว่าการเข้ามาของเขาทำให้คุณเสียสมาธิ หรือว่าเข้ามาในในจังหวะที่คุณไม่อยากเจอใครตอนนี้เออคุณอาจจะอยากใช้สมาธิอยู่เงียบๆคนเดียว คุณอาจจะกำลังกำลังอยากจะเก็บตัว อยากจะพักผ่อนสงบสงบไม่อยากวุ่นวายใครเฮ้ยเธอจะเข้ามาทำไมตอนนี้ไปไกลๆหน่อยได้ไหมอะไรแบบนี้ อย่าเพิ่งเข้ามาตอนนี้เฮ้ยอะไรแบบนี้ คุณจะมีความรู้สึกอย่างนี้ได้เลยตามหน้าไพ่นะ เพราะหนึ่งอย่างเลยนะ อย่างที่กล่าวไปตอนแรกว่าคุณอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จในบางอย่าง หรือว่ายังคาดหวังสิ่งใดแล้วไม่ได้ คุณอาจจะใจจดใจจ่อเรื่องส่วนตัวอยู่ แล้วก็คุณมีคนชอบเยอะ มีคนอยากได้คุณเยอะ มีตัวเลือกเยอะ คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่โดนจีบจนชินแล้วโดนจีบจนเบื่อแล้ว มีคนมาจีบแทบทุกวันอะไรแบบนี้ แล้วคนคนนี้ก็จีบหนักเหลือเกิน คุณก็รำคาญหนักเข้าไปอีกเออ แต่คุณก็ไม่ได้รังเกียจอะไรเขาหรอกนะ คุณไม่ได้รังเกียจเขาเพียงแต่ว่าคุณอยากจะมี โลกส่วนตัวมีช่วงเวลาส่วนตัวบ้าง อยากให้เขาเบาๆลงหน่อยเออแบบนี้ แต่ก็ช่วยไม่ได้คุณมีเสน่ห์มากมาย ต่อให้เขาไม่จีบคนอื่นก็จีบคุณอยู่ดีทำนองนี้ไปสังเกตดูดีๆ ถ้าพลังงานตรงรับไว้ถ้าไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้ แต่ไพ่มาแบบนี้ผมอ่านตามนี้ชัดๆเลยนะครับนะ อืมความมีเสน่ห์และการมีตัวเลือกมีคนเข้าหาเยอะ แต่คุณก็ยังอยากอยู่สงบสงบ ลึกๆแล้วผมว่าคุณมีอารมณ์ที่อยากจะหนีสังคมหนีผู้คนไปอยู่หัวเงียบๆคุณอาจจะอยากหนีไปอยู่เกาะไปนั่งเงียบๆริมทะเล หรือไปอยู่จังหวัดไหนที่คนไม่รู้จักอะไรแบบนี้ที่ไม่มีใครรู้จักคุณแบบนี้นะเป็นไปได้เรียกว่าหลบลี้หนีสังคม คุณมีแผลใจใด ๆ หรือไม่อย่างไรขออนุญาตนะครับ อันนี้ถามตรงๆ แล้วก็ลองถามตัวเองดีๆ หรือแม้แต่ถ้าคุณไม่ได้มีบาดแผลทางใจใด ๆ แต่คุณกำลังคาดหวังใด ๆ แล้วยังไม่สำเร็จเนี่ยใจเย็นๆ สิ่งที่คุณคาดหวังอาจทำให้คุณอารมณ์แปรปรวนได้ เพราะว่าบางทีบางอย่างอาจจะมาล่าช้ากว่าที่คิด บางอย่างอาจจะไม่ทันใจนัก แต่ขอให้เชื่อว่าในในอนาคตคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณอยากได้ และตอนนี้การเข้ามาของเขาคนนี้ก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณแย่อะไร เพราะว่าดูแล้วอย่างดังกล่าวไปแล้วนะ ว่าคุณจะเป็นคนมีเสน่ห์ที่มีคนเข้ามาหาเรื่อยๆ มีคนเข้ามาหาเยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นการที่จะมีคนคนนี้เพิ่มเข้ามาอีกสักคนหนึ่งนะการที่จะมีคนนี้เพิ่มเข้ามาอีกสักคน เขาจะไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณปั่นป่วนแต่อย่างใด เพียงแต่ว่าถ้าคุณไปใส่ใจเขามากคุณอาจจะหงุดหงิดหรือรำคาญได้ว่าคนนี้มาเกาะแกะฉันจังเลยอะไรแบบนี้เอานะครับนึกให้ดีๆว่ามีคนรักมีคนชอบดีกว่ามีคนเกลียดเขาอาจจะเข้าหาคุณแบบจู่โจมไปสักหน่อยมาวุ่นวายหรือมาถามไถ่เยอะแยะมาชวนคุยมากไปสักหน่อยถ้าคุณไม่ชอบถ้าคุณรำคาญบอกเขาดีๆก็ได้เขาคนนี้เข้าใจง่ายไม่ใช่คนที่คุยยากไม่ใช่คนที่เข้าใจยากแต่อย่างใดนะครับอย่าไปตั้งแง่รังเกียจเขาเดี๋ยวจะกลายเป็นความเข้าใจผิดกันไปเดี๋ยวเขาจะนึกว่าคุณรังเกียจแต่นี่จะมองหน้ากันไม่ติดเปล่าๆเพราะดูแล้วคนคนนี้ถ้าคุยกันดีๆเคลียร์กันดีๆมีโอกาสเป็นมิตรที่ดีได้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีได้อย่างน้อยที่สุดพลังงานคนรักยังไม่ปรากฏแต่เขาคิดถึงคุณแทบจะตลอดเวลาจริงๆการคิดถึงแทบจะตลอดเวลานี้เกิดขึ้นได้จริงเหรอตอบอกเลยว่าจริงคุณลองนึกภาพเวลาคุณไปชอบใครมากๆนะแล้วคุณก็ทำโน่นทำนี่พอว่างปุ๊บก็คิดถึงเขาอีกแล้วพอว่างอ่ะคิดถึงอีกแล้วพอจะนอนก่อนจะนอนคิดถึงอีกแล้วนี่คือการคิดถึงแทบจะตลอดเวลามันมีจริงไม่ได้เวอร์แต่อย่างใดนะหัวข้อนี้นะจริงๆเออคนคนนี้ชอบคุณมากอยากเข้ามาหาคุณมากอยากสานสัมพันธ์มากใจร้อนด้วยติดใจร้อนด้วยชัดๆเลยใจร้อนอยากเห็นผลลัพธ์เร็วๆแต่ก็ยังไม่ได้เพราะตอนนี้ ดวงความรักความสัมพันธ์ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นแต่เอาเป็นว่าถ้าคุณไม่ชอบหรือคุณรู้สึกว่าเขาเยอะเกินไปเขาเข้าหาเยอะเกินไปถ้ามีโอกาสคุยกันลองบอกเขาตรงๆบอกกันดีๆว่าเฮ้ยเบาๆลงหน่อยใจเย็นๆพักพวกแบบนี้คุยกันได้คนนี้ไม่อันตรายใดๆนะครับเพียงแต่เขาอาจจะใจร้อนน่ารำคาญสักหน่อยแต่ผมว่าคุณน่าจะชินแล้วแหละเออคนเข้ามาหาคุณเยอะแยะจะมีคนนี้เพิ่มมาอีกคนก็ไม่เป็นไรหรอกแล้วถ้าเขาจะคิดถึงคุณแทบจะตลอดเวลาก็มองในแง่ดีว่าเออเขาจะคิดถึงเราก็ดีแล้วปล่อยให้คิดถึงไปเถอะเพราะความคิดถึงมันไม่ได้มาเบียดเบียนอะไรคุณนะตราบใดที่เขายังไม่ได้เข้ามาวุ่นวายชีวิตคุณมากมายอยากคิดถึงก็คิดถึงไปเออมีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดย้ำเลยนะครับประมาณนี้นี่คือพลังงานโดยรวมของกองที่สองดวงความรักความสัมพันธ์ยังไม่เด่นเช่นเคยการงานเด่นกว่าเรื่องส่วนตัวเด่นกว่าถ้าคุณกำลังกังวลกำลังเครียดเรื่องการพัฒนาตัวเองขอให้สบายใจว่าเร็วๆนี้คุณกำลังจะประสบความสำเร็จในภารกิจส่วนตัวใดๆก็แล้วแต่อย่าเพิ่งเสียสมาธิกับคนที่เข้ามาจีบใครจะเข้ามาอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะมากมายแค่ไหนอย่าเพิ่งเสียสมาธิอย่าไปอารมณ์เสียหงุดหงิดกับคนที่เข้ามาโฟกัสธุระตัวเองแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องส่วนตัวของคุณนะครับความรักความสัมพันธ์ยังไม่เด่นกองนี้แต่ดูไว้เพื่อให้รู้เป็นแนวทางว่ามีคนลักษณะดังกล่าวกำลังคิดถึงคุณอยู่แทบจะตลอดเวลาครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี Pick a Card เพื่อความบันเทิงวันนี้ในหัวข้อใครกำลังคิดถึงคุณแทบตลอดเวลาเลยเออมีคนแบบนี้ด้วยเหรอมีนะครับมีอยู่ตอนนี้จากพลังงานไพ่ที่เปิดดูกับหัวข้อนี้วันนี้ใครกำลังคิดถึงคุณแทบตลอดเวลาคุณที่เลือกไพ่กองที่สามคุณได้ไพ่ The Fool โอ้โห คนมีความสุข The Lovers เป็นที่รักของคนอื่นๆด้วย หมายความว่ายังไง หมายความว่าเป็นคนดีที่มีคนนิยมชมชอบเยอะ เออ The World คนนี้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งเลยในสายงานของเขาในแวดวงของเขา เป็นคนที่หยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จ เอ้ยกับคนกันเองหรือเปล่า The Empress เขาเกี่ยวข้องกับคุณแน่นอน เขายกย่องคุณ เขาชื่นชมคุณมาก เพื่อนคุณบริวารคุณลูกน้องคุณหรือเปล่า หรือแม้แต่เจ้านายคุณก็ได้พลังงานสลับกันได้นะครับ เออ สามดาบ Three of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ สามดาบในที่นี้ผมมองว่าไม่ใช่รักสามเศร้า การบาดเจ็บไม่ใช่ ผมมองว่าเป็นเรื่องของการมีคนแวดล้อมเยอะแยะ เพื่อนเยอะแบบนี้ เออ ใครๆก็จับตามองแบบนี้มากกว่า แล้วก็ อืม Wheel of Fortune โชคชะตาพาคุณกับเขาให้มารู้จักกัน หนีกันไม่ออกหรอก หนีก็ไม่พ้นหรอกนะคู่นี้นะ แล้วก็เอ่อสองเหรียญ Two of Pentacles สบายสบายถูกใจก็คบกันไป ไม่ต้องรีบนะ คนนี้อยู่ในอุ้งมืออยู่ในอ้อมกอดคุณละ Strength ไพ่น่ารักไพ่สิงโตมาผมชอบมากใบนี้ ความสัมพันธ์นี้สามารถพัฒนาได้ถ้าอยากพัฒนาโอเค คุณกองที่สามใครกำลังคิดถึงคุณแทบจะตลอดเวลาตอนนี้ ให้ไปสังเกตเอาเลยชัดๆกองนี้ไม่ต้องพูดกันยืดยาว เช่นเคยนะครับ กระชับกระชับรู้เรื่อง ไปสังเกตคนที่มีความสุขอยู่แทบจะตลอดเวลา คนลันลา คนเฮฮา คนมีนิสัยบันเทิง คนยิ้มแย้มแจ่มใส คนที่มีรอยยิ้มบนใบหน้าแทบจะตลอดเวลาแบบนี้ และเป็นคนใกล้ชิดคุณเองเนี่ยแหละ เออ เป็นคนที่ใครๆก็รักเขา เป็นที่รักของเพื่อนๆ เป็นที่รักของคนแวดล้อมแบบนี้ เข้าที่ไหนก็มีแต่คนยินดีต้อนรับคนลักษณะดังกล่าวโดดเด่นมาก เขากำลังคิดถึงคุณแทบจะตลอดเวลา ทำไมต้องคิดถึงคุณแทบจะตลอดเวลา คนคนนี้ปกติเป็นคนที่ประสบความสำเร็จบ่อยๆ มีชีวิตที่ค่อนข้างก้าวหน้าเจริญเติบโตไวหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หรือหยิบจับอะไรก็สำเร็จนะครับ มีแนวโน้มเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแวดวงการงาน คนคนนี้หนึ่งนะเขาถ้าเขาไม่ได้ส่งเสริมคุณโดยตรงก็ต้องโดยอ้อมไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เขาอาจจะเป็นลูกน้องบริวารคุณเจ้านายของคุณเพื่อนของคุณเพื่อนของเพื่อนหรือใครก็ได้ ที่เขามองคุณด้วยสายตาชื่นชมมากๆ ถ้าคุณเป็นเจ้านายโดยตรงของเขาหรือพลังงานกลับกัน ถ้าเขาเป็นเจ้านายคุณ ก็แปลว่าเขาชื่นชมคุณอยู่มากๆ แต่ถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรงขนาดนั้น แปลว่าอย่างน้อยที่สุด เขารู้จักคุณและเขามองคุณอยู่ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ เขามองคุณด้วยสายตาชื่นชม และคิดถึงคุณแทบจะตลอดเวลา การคิดถึงแทบจะตลอดเวลาฟังดูเหมือนโอเวอร์ แต่มันเป็นไปได้จริง ๆ เราลองนึกภาพตอนเราไปชอบใครมากๆนะ เออ เราก็ทำธุระนี่นั่นโน่นไป แต่พอว่างปุ๊บ เราจะนึกถึงเขาแทบจะทันที นึกถึงเขาบ่อยๆ นึกถึงเขาแทบจะตลอดเวลา อารมณ์เดียวกัน ผมเชื่อว่าแทบทุกคนเคยเป็นอารมณ์นี้นะ คิดถึงคนบางคนแทบจะตลอดเวลาว่างปุ๊บเป็นคิดถึงปั๊บ นี่คือที่มาของหัวข้อนี้ไม่ได้โอเวอร์แต่อย่างใดนะครับนะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ดูจะไม่ใช่เรื่องของคนสองคนซะทีเดียวแล้วไม่ได้แปลว่าจะมีมือที่สามแต่หมายความว่าถูกจับตามองจากคนแวดล้อมเยอะแยะเพื่อนฝูงคนรอบข้างจับตาดูมีคนนู้นคนนี้ออกความเห็นอะไรแบบนี้ทั้งทางดีทางไม่ดีปนกันไปเอาเป็นเรื่องธรรมดาไม่ต้องไปซีเรียสบางคนจะวิจารณ์ในแง่ดีหรือแง่ไม่ดีปล่อยเขาเรารู้ตัวดีว่าเราเป็นคนยังไงเขาเป็นคนยังไงต่างคนต่างมามาเจอกันแล้วโชคชะตาจัดสรรให้มาเจอกันคุณไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมต้องมารู้จักกันด้วยทำไมเขาต้องมาปลื้มฉันด้วยและลึกๆแล้วทบทวนดีๆเอ๊ะฉันก็ชอบเขาหรือเปล่านี่ประมาณนี้เลยนะ บริหารจัดการชีวิตให้ดีดูทรงแล้วพลังงานกองนี้ความรักความสัมพันธ์เด่นเด่นพอสมควรเด่นกว่าสองกองที่แล้วเอา spoil ให้หน่อยหนึ่งเผื่อใครไม่ได้ดูหรือจะย้อนกลับไปดูเพิ่มก็ได้เช่นกันนะครับกองนี้ความรักความสัมพันธ์เด่นกว่าสองกองที่แล้วยังมีโอกาสพัฒนามากกว่าสองกองที่แล้วสองกองที่แล้วค่อนข้างเป็นเพื่อนๆแนวกัลยาณมิตรแต่กองนี้พัฒนาเป็นคู่รักได้ถ้าอยากพัฒนากองนี้นะอ่าลองหาโอกาสเปิดใจคุยกันตรงๆหรือถ้าเขาเข้ามาเริ่มจีบคุณบ้างแล้วเริ่มเผยใจบ้างแล้วคุณอาจจะย้ำแย้มหัวใจบ้างสักหน่อยเออเจอกันคนละครึ่งทางแบบนี้ไม่ต้องรีบต้องร้อน ถ้าตกลงคบหากันนะคนคนนี้ยอมคุณมากอืมนี่คือความหมายที่หนึ่งถ้าตกลงคบหากันคนคนนี้ยอมคุณมากหรือความหมายที่สองถ้ายังไม่ได้เป็นอะไรกันคุณก็จะยังมีความสุขได้ในแบบของคุณเขาก็ยังมีความสุขได้ในแบบของเขาต่างคนมีความสุขของตัวเองแล้วก็พอมาเจอกันก็จะมีแต่บรรยากาศดีๆของมิตรภาพที่อบอวลไปด้วยความสนุกสนานเบิกบานใจแบบนี้ความเดอะฟูลการันตีหายห่วงคนคนนี้เจอเมื่อไหร่เห็นรอยยิ้มมันนั้นมีแต่ความสุขสนุกสนานบางทีหัวเราะเอิกอากหัวเราะเสียงดังด้วยในบางคนน่ะลองไปสังเกตดูนะ แล้วเขาก็จะเป็นที่รักของคนแวดล้อมเป็นของที่รักของคนทั่วไปคบคนนี้ไม่ผิดหวังคุณจะได้สังคมเพิ่มด้วยนะประมาณนี้คุณกองที่สามกองนี้ไม่มีอะไรต้องขยายความยืดยาวมันชัดเจนมากคนแวดล้อมคุณเนี่ยแหละที่มีบุคลิกลักษณะดังกล่าวเขาคิดถึงคุณแทบจะตลอดเวลานะว่างปุ๊บเป็นคิดถึงปั๊บอะไรทำนองนี้เลยไปสังเกตดูกองนี้ดีพัฒนาเป็นคู่รักได้ถ้าอยากพัฒนาลองไปสังเกตดูลองไปคุยกันดูนะครับเอาใจช่วยนะครับโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้นะแล้วกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับผมอัพคลิปทุกวันเลยนะถ้าวันไหนคุณไม่เห็นคลิปผมแสดงว่าระบบไม่แจ้งเตือนนะกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดส่วนท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็ทักทายกันมาได้ในเวลาทำการนะครับเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับขอบคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ